สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผม สำหรับเช้านี้นะครับ มายืนอยู่ ณ ที่สวนบักพร้าวพี่น้อง <coughs> พบปะพี่น้อง FC คือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม เกี่ยวแก่กับแนวทางตำลาวพ่อคำก้อน <coughs> นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ วันพุธที่ผ่านมาสายวิ่งสายจวด สายลูดนะครับ ก็คงจะได้ 6446 เนาะ ลาวให้ ว6 ว 4 โอ้ย ข้อยก็เว้าผิดแล้วเนาะ ว่าแต่เว้าขึ้น ลาวให้ ว 4 พี่น้อง ให้ ว 4 ปรากฏว่ามา 64 นะครับ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง FC ที่รักและเคารพนะครับ เพราะว่าคนเฮามันก็บ่ได้แม่นเสมอไปเนาะครับ ก็ให้วิ่งให้รูดกวมไว้นะครับ กันทุนนะครับ ก็แต่ว่าสายวิ่งสายรูดลาวก็บ่ค่อยพลาดเด้พี่น้องนะครับ ครั้งนั้นลาวก็ให้เกียรติก็มาเกียรติอยู่นะครับ บาดนี้มื้อวานนี้ตำลาววันที่ 11 เนาะนะครับ เข้าสายจวดสายวิ่งนะครับ เข้า 6446 นะครับ <coughs> สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลาวก็บอกว่าพ่อเฮฮาเอ้ย ว่าซั่น เอาไปก่อนโลดเด้อ เอาไปก่อนของพ่อเฮฮาโลด ว่าซั่น ลาวสิให้ก่อนออกอยู่มื้อหนึ่งนะครับ แล้วค่อยจะไปย้ำอีกมื้ออื่นนะครับ นี่คือเป็นแนวทางตำลาวพ่อคำก้อนนะครับ ลาวให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หามักหาชอบก็จั่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางล่ะพี่น้องเนาะ ผู้มักผู้ชอบนะครับ บางคนก็ว่าเอามาโลดว่าซั่น แต่ว่าก็มี FC บางคนบางท่านอยู่ว่า ได้รูดนำพ่อคำก้อนอยู่ 4 ว่าซั่นนะครับ เอานะครับ ก็ดีใจนำเนาะนะครับ ดีใจนำนะครับ ก็ค่อยเล่นค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้อง FC เด้อนะครับ อย่าวู่วาม อย่าไปอีหยังมากมายนะครับ อย่าไปทุ่มเทอิหยังมากมายนะครับ มันบ่ได้แม่นเสมอไปดวงคนเฮานะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนก็ให้ระมัดระวังเอาเองนะครับ พ่อเฮฮา พ่อคำก้อนก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของพ่อเฮฮาก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อนะครับ ของพ่อเฮฮาก็ได้นะครับ 69 ตรงๆนะครับ ทาง YouTube เด้อพี่น้อง แต่ว่าทางเพจ Facebook บ่ได้ลงให้เด้อเมื่อวานนี้นะครับ ต้องขอโทษไว้ทางเพจ Facebook นะครับ มื้ออื่นจะลงให้เทิง เพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับผม แต่ว่าสำหรับเมื่อวานนี้บ่ได้ลงทางเพจนะครับ ลงแต่ทาง YouTube พี่น้องทาง YouTube ก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อ หมานหลายปานใดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ 69 ตรงๆ นะครับ บ่ได้กลับเลยนะครับ บวกกับของพ่อคำก้อนอีก 64 นะครับ ปรากฏว่าผู้ใดได้ลงทุนกับพ่อคำก้อน วิ่งรูด 4 นะครับ ก็จะได้ 64 นะครับ ผู้ใดได้มาลงทุนกับพ่อเฮฮาทาง YouTube 69 ก็แตกบนแตกล่างเลยนะครับผม อ่ะ มื้อนี้พ่อคำก้อนฝากต้อนพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศนี้ไปพร้อมๆ กันนะครับ พ่อเฮฮานานๆ ทีจะได้มารีวิวบรรยากาศนี้ไปพร้อมกับแนวทางตัวเลขตำลาวพ่อคำก้อนให้พี่น้องได้เห็นสวนบักพร้าวน้อยๆ เหี่ยวๆ นี่แหละพี่น้องนะครับ เฮ็ดเล่นๆ มือใหม่นะครับ ของก็สิได้ปีกับ 8 เดือนนะครับ ปี 8 เดือนนะครับนี่ ใกล้จะถึง 2 ปีแล้วนะครับ พ่อเฮฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ตามประสาบ่เคยเฮ็ด คิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้องนะครับ อันนั้นคืออันนี้คือให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศสวนบักพร้าวพ่อเฮฮานะครับผม นะครับ อ่ะ สำหรับแนวทางตำลาวข้ามโขง พ่อคำก้อน งวดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ เล่าให้วิ่งรูดไปที่ ว.7 พี่น้อง ว.7 เด้อนะครับ ว.7 นะครับ จับคู่มีสามตัวพร้อมเด้อมื้อนี้นะครับ โอ้ เป็นตาเอาอยู่เด้ มีสามตัวพร้อมนะครับ มีสามตัวนำนะครับ มี 874 876 คู่เด่นเลยพี่น้อง สามตัวคู่เด่นนะครับ สามตัวคู่เด่นเลยนะครับ โอ้ เป็นตาเข้าท่าของเราเด้อพี่น้องเนาะนะครับ เอาอีกจักหน่อยก็เบิ่งแนวทางตัวเลขพี่น้องครับ แนวทางตัวเลขให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มักชอบก็เอาตาม บ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆ ไปเด้อพี่น้อง FC เด้อนะครับ แต่ว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝากต้อนพี่ต้อนน้อง แนวทางตำลาวข้ามโขงพ่อคำก้อนนะครับ ในส่วนพ่อเฮฮาพิมพ์รอพ่อเฮฮา วันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับผม อ่ะ นี่นะครับสำหรับแนวทาง พี่น้องให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงพี่น้อง แจ้งบ่ชัดบ่เนี่ย เอาพ่อเฮฮาจะบัง พ่อเฮฮาจะบังอันนี้ให้ เข้าฮ่มให้เนาะ อ่ะ นี่นะครับ แนวทางตำลาวข้ามโขงพ่อคำก้อน เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นของพ่อเฮฮา พ่อเฮฮามื้ออื่น วันพรุ่งนี้ของพ่อเฮฮานะครับ พ่อคำก้อนชัดเจนบ่ครับ วิ่ง 4 จับคู่ 3 ตัว 874 876 สองตัวก็ 74 76 84 78 70 86 ขีดเส้นใต้ 874 876 เด่นเน้นหนักไปที่สองตัว 74 76 อย่าลืมกลับตัวเลขด้วยว่าซั่นละว่านะครับผม ให้พี่น้องเอาพิจารณาก่อนอั้นได้เลยนะครับ พ่อคำก้อนเราจะปล่อยก่อน 1 วันนะครับผม ในส่วนของพ่อเฮฮาวันพรุ่งนี้เจอกันเวลาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตำลาวข้ามโขง สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นของพ่อคำก้อน เบิ่งหัวข้อดีๆ พี่น้อง อย่าวางพ่อเฮฮานะครับ นี่คือของพ่อคำก้อนเด้อ ดูพ่อคำก้อน ลายมือพ่อเฮฮารอขนาดเลยพี่น้อง สวยขนาด <laughs> อ่ะ ฝากต้อนพี่ต้อนน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อ ว่าซั่นพ่อคำก้อนว่า ติดตามพ่อคำก้อนไปเรื่อยๆ นี่ จะมีโชค มีสิทธิ์สามตัวแตกพุ้นเด้นะครับ ละว่านะครับ เอา ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาก็แล้วกันเนาะ บ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไป เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินก็แล้วกันนะครับ เอา ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศสวนมะพร้าวไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ แนวทางตำลาวข้ามโขงพ่อคำก้อน 13 กุมภาพันธ์ 69 หมานๆ กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะ อ้าว โชคดีกันสู่ทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม